ไปกันหรือยัง เราพร้อมจะไปกันหรือยัง โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปที่พระองค์ใหญ่ก่อนนะวัดแหลมพ้อนะครับ
ก่อนเคยเชื่อในลิขิตฟ้าดิน ปล่อยชีวิตไปตามโชคชะตา แต่ฝันไม่เคยถึงฝั่ง ผิดหวังในใจเรื่อยมา
เกาะยอนะครับ
เพราะฟ้าดิน
เราก็พาทีมมากับรถ ท่องเที่ยวนะครับ ตอนนี้เราก็นำทางมาก่อน จะไปที่วัดพระยอนะครับ
หรือดีมันอยู่ที่คน จะมีหรือจนมันอยู่ที่ใจ ดินฟ้าไม่เคยลิขิต ชีวิตจะเป็นเช่นไร
ไปกันเลยนะ ขอต้อนรับทุกๆท่านนะคะ เดี๋ยวพวกเราจะช่วยเข็นไปพอดีเราเป็นที่พักผู้ป่วยโรคมะเร็งด้วย
อย่าเลยอย่าไป
เราดูแลผู้ป่วยอยู่แล้วด้วย อันนั้นเราจะเข็นผู้ป่วยเป็นเรื่องปกติ
ไปให้สุด
แล้วก็แบกผู้ป่วยก็เป็นเรื่องปกติ
ที่คิดฝันไว้กับใจ
แล้วก็ ทำศพให้เป็นเรื่องปกติ
จะยากเย็นเท่าไร
เรามีพยาบาลไงมาบวช เรามีหมอมาบวช
ใจก็จะ
เป็นเรื่องปกติใครสนใจอยู่ที่เราได้
ไม่กลัว
อยู่สบายตายสงบศพสวยรวยบุญสวดให้ฟรี
ไม่รอให้ฟ้าให้
เดี๋ยวพาไปนะพาไปนะเอาโอเคไปสาธุ
ไม่ว่าจะสูงจะไกลเท่าไร จะไขว่จะคว้าจะฝ่าฟันไม่ยอมให้ฟ้าหรือใครลิขิตอยากมีชีวิตที่ใฝ่ฝัน ตั้งแต่วันนี้ นี่คือชีวิตลิขิตของเรา
ที่บอกว่าแค่เจ็บใช่ว่าจะจบเนี่ยเป็นยังไงคะ
แค่เจ็บใช่ว่าจบที่กายแต่ชีวิตเรายังไม่ได้จบลง ความดีความงามที่เราสามารถสร้างต่อได้อีกมันยังไม่ได้จบลงที่แค่ความเจ็บปวดของร่างกาย กายเจ็บแต่ใจไม่เจ็บ กายเจ็บชีวิตยังไม่ได้จบ โอเคไหมคะ ความหวังเราต้องตั้งความหวังไหมทุกคนนะคะ อย่าคิดว่าตัวเองด้อยคุณภาพมันไม่ใช่ กายส่วนกายแต่มันสมองเรายังสมบูรณ์ แม้เราจะเดินไม่ได้อย่าลืมว่ามือเราเขียนได้ปากเราพูดได้ตายไม่ได้เพราะหน้าที่ฉันยังไม่จบ ลุกขึ้นมาใหม่สู้เลยค่ะฮึดขึ้นมาเลยแบบฉันยังตายไม่ได้ตราบใดที่ยังสร้างความดีไม่พอ
ชีวิตที่ดีได้
ได้บอกมาเลยเดี๋ยวให้เพียบ
ตาย ตายตายฟรี
มีโลงด้วยอยู่สบายตายสงบศพสวยรวยบุญสวดให้ฟรีไม่เป็นสัมภเวสีแน่
ลิขิตของเรา
ท่านพระอาจารย์มากนะคะ ที่ให้การต้อนรับพวกเราเป็นอย่างดี พวกเรารู้สึกศรัทธาและประทับใจมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอให้มีชีวิตที่สดใสนะคะ
ขอ ขอให้พวกเราสาธุพร้อมกันสามครั้งนะคะ
สาธุ ก็ขอให้ชีวิตของเราสดใส จำไว้นะคะว่าเราต้องให้กำลังใจกับตัวเราเอง ว่าชีวิตที่เหลือของเราจะเท่าไหร่ก็ตามที แต่เราจะทำชีวิตที่เหลือของเราให้ดีและมีคุณค่าต่อตัวเราและ ต่อผู้อื่นต่อไปค่ะนะคะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนอนหลับฝันดีเดินทางปลอดภัยไปไหนมาไหนก็ให้ประสบแต่สิ่งที่ดีตลอดทุกทุกท่านนะคะทุกศาสนาด้วยค่ะ
วันนี้ นี่คือชีวิต ลิขิตของเรา